สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก สามเก้าแปด สามเก้าแปดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสามเก้าแปด ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกหนึ่งหกเจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้า เจ็ด ศูนย์ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สอง เจ็ด สอง สอง เจ็ด สองฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสอง เจ็ด สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือรองศาสตราจารย์ดร.ติยทัศน์ประทีปพรณรงค์รองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และหลักสิบนะคะคือผู้แทนภาคประชาชนค่ะนางสาวปวรรณรัตน์ชัยศิรินทร์ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพนทินัมดีจำกัดค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก สี่ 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 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก สี่ สี่ รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณอาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถนนนนทบุรีอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีค่ะ ประชาชนที่สนใจนะคะรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จี แอล โอ Lottery Official และ ไลน์ Today รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ในระบบ เอ เอ็ม ความถี่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของสำนักงานค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากรองกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์นายวิทยาแสนภักดีจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน นางชมัยพรหนุนภักดีกรรมการบริหารสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะได้หมายเลขห้าค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกเสรีภูษาชีวะรองผู้บังคับการกองตรวจสอบและทะเบียนประวัติสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ได้หมายเลขสองค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นเป็นผู้แทนภาคประชาชนนางสาวปวรรณรัตน์ชัยศิรินทร์ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพนทินัมดีจำกัดจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ได้หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนางสาวสุนิตาเจริญศิลป์ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่สิบสี่จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ได้หมายเลขหกค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยรองศาสตราจารย์ดรติยทัศน์ประทีปพรณรงค์รองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะกรรมการหมายเลขสี่กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนายปิยพัฒน์ชัยสามผู้อำนวยการกลุ่มสารนิเทศการคลังสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังจะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออก เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออก เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ ห้า และ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ